ตบลั่นจอกับศรสวรรค์สำรองเบอร์ 7 ค่ะ ตอนนี้ก็มาประจำการอยู่ในฮ่องกงโคลิเซียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราอยู่ในสนามเตรียมตัวจะวอร์มแล้วค่ะ ก่อนที่จะไปเจอกับบัลแกเรียอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความพร้อมล่าสุดกันค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้า 9:30 น.ทีมสาวไทยนำโดยโค้ชยะณัฐพงศ์ศรีสมุทรนาคเฮดโค้ชให้ทุกคนประชุมแผนการเล่นกับบัลแกเรียทีมอันดับ 21 ของโลก อันดับสุดท้ายของตาราง มีสถิติชนะ 1 แพ้ 8 มี 2 แต้ม นัดที่บัลแกเรียชนะคือชนะเกาหลีใต้ก็จะประมาทไม่ได้เช่นกัน ในการประชุมได้มีการเปิดวิดีโอเพื่อศึกษารูปแบบการเล่นของบัลแกเรีย เป็นการรับมือรวมถึงแผนการเล่นในวันนี้ใช้เวลา 1 ชั่วโมงก่อนจะเดินทางมาที่สนามฮ่องกงโคลิเซียม โดยนัดนี้โค้ชยะก็บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นโดยให้ทุกคนพร้อมสู้เต็มที่อยากให้กองเชียร์ไทยเชียร์ให้สนุก
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับตอนเที่ยงครึ่งเวลาไทยที่เราจะเจอกับบัลแกเรียนะครับทางช่อง 7 HD นะครับเราก็เตรียมแผนมาในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่จะสู้กับเขานะครับเราก็จะเอาตัวผู้เล่นบางตำแหน่งสลับกันนะครับสลับกันเพื่อจะสู้กับเขานะครับก็คิดว่าเราคงไม่ประมาททีมเขา แม้ว่าทีมเขาจะเอาตัว นักกีฬารุ่นใหม่ขึ้นมานะครับเราคงไม่ประมาทแต่เราก็ต้องรักษาเกมของเราไว้ให้ได้นะครับแล้วก็ ทำยังไงให้เราทำ point ทำคะแนนได้ทำเซตได้
สำหรับบัลแกเรียชุดนี้มีดาวรุ่งเป็นแกนหลักนำโดยลอเรนโซ มิเคลี่เฮดโค้ชชาวอิตาเลียนสถิติเจอกับทีมไทย 3 ครั้งชนะ 2 แพ้ 1 ย้อนไปตั้งแต่เนชั่นส์ลีกปี 2018 ไทยแพ้ก่อนจะมาชนะได้ในปี 2019 และ 2022 เกมนี้เขาน่าจะมาแบบเน้นๆสำหรับบัลแกเรียชุดนี้มีดาวรุ่งเป็นแกนหลักนำโดยโค้ชลอเรนโซ มิเคลี่เฮดโค้ชชาวอิตาเลียนสถิติเจอกันมา 3 ครั้งชนะ 2 แพ้ 1 ย้อนไปในเนชั่นส์ลีกปี 2018 ไทยแพ้ก่อนจะมาชนะได้ในปี 2019 และ 2022 เกมนี้เขาน่าจะมาแบบเน้นๆ นำทีมโดยมิโลสลาฟ พรัสโควาหัวเสาตัวเก่งที่ทำไปแล้ว 80 แต้ม และยังมีเมลริน นิโคโลวาดาวรุ่งทำไป 73 แต้ม นัดนี้โค้ชยะก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบางคนนะคะ โดยให้ทุกคนก็พร้อมสู้เต็มที่ อยากให้กองเชียร์ไทยเชียร์ให้สนุกค่ะ ที่หน้าจอช่อง 7 HD นะคะ ออนไลน์ bugaboo.tv ค่ะ แล้วมาถึงภาพปิดท้ายวันนี้นะคะ ขอ 3 คำนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราก่อนจะเจอกับบัลแกเรียดูสิคะว่า 3 คำนั้นจะมีคำไหนบ้างไปชมกันค่ะ
เชียร์หนูด้วย สู้ตายค่ะ เชียร์เราด้วย เจอกันหน่อยไหม ตบลั่นจอ
ที่
7HD เย้ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ